สวัสดีครับเราเริ่ม EP 2 กันเลยนะครับการคิดคะแนน ข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะครับวิชาอ23102ภาคการศึกษาที่ 2/63 นะครับ เราใช้ภาคการศึกษา เดียวนะครับแต่ถ้าเป็นระดับประถมศึกษา เราต้องใช้ตลอดทั้งปีนะครับ ตลอดทั้งปี จาก EP 1 เรากล่าวแล้วว่าคะแนนเหล่านี้นะครับคะแนนก่อนเรียน pre-test นะครับแปลว่าก่อนเรียน คะแนนนั้นมาได้อย่างไร และคะแนน post-test มาได้อย่างไรนะครับจำเป็นไหมว่าต้องเป็น100ไม่จำเป็นนะครับ ถ้าท่านมีการ pre-test ครั้งเดียว post-test ครั้งเดียวก็ใส่ตามจริงนะครับ คะแนนเหล่านี้ต้องมีหลักฐานต้องมีตารางวิเคราะห์ข้อสอบเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับ จากภาคการ จากที่เรานำเสนอใน EP แรกไปแล้วนะครับเราก็จะมาคำนวณกันเลยนะครับว่า นะครับ อันดับแรกนะครับทำตารางตรงนี้ก่อน นะครับทำตารางนี้ก่อน นะครับ เราจะ ขอย้ายนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะ ขยับขยายตารางนะครับ เรามาเริ่มต่อกันเลยนะครับเราหาคะแนนรวมทั้งหมด นะครับเรามากดช่องคะแนนรวมนะครับตรงนี้แล้วพิมพ์คำว่า sum นะครับ S นะครับใส่เครื่องหมายเท่ากับก่อนครับ Excel ทุกครั้งนะครับต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับก่อนแล้วพิมพ์คำว่า S นะครับ UM นะครับ U นะครับ เราพิมพ์แค่2ตัว S U แล้วก็ขึ้นมาครับ sum เราดับเบิลคลิกตรงคำว่า sum ปุ๊บนะครับเครื่องหมายวงเล็บนะครับ เราก็มาคลิกตรงนี้นะครับ เราจะรวมคะแนนตรงนี้ทั้งหมดนะครับรูดลงมาให้หมดเลยนะครับ รูดไปเรื่อยๆนะครับรูดไปเรื่อยๆจน นะครับ สุดท้าย นะครับ ค่อนข้างจะเยอะนิดนึง นะครับบางคนก็มีเทคนิคนะครับ ดับเบิลคลิกแล้วก็กดลูกศรลง นะครับมันก็จะ ลงมาให้เราแต่เราชัวร์ๆไม่ถนัดแบบนั้นนะครับ เอาใช้วิธีรูดเอาดีกว่า นะครับ จนสุดท้ายปุ๊บนะครับ แล้วเราก็กลับไปใส่คอมมานะครับกลับไปใส่คอมมาตรงนี้นะครับ นะครับ ใส่คอมมานะครับ ใส่คอมมาเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็มาเริ่มช่องที่2ต่อนะครับช่องแรกจะกลายเป็นนิ่งนะครับช่องแรก เราเห็นสี ฟ้าๆนะครับ มันจะหยุดนิ่ง นะครับเราก็มาถึง ตรงนี้นะครับ ลากมาจนสุด นะครับ ลากมาเรื่อยๆ นะครับจนสุด สุดท้ายนะครับ ลากมาเรื่อยๆนะครับสุดสุดสุด ลากมาอีกนะครับเพราะนักเรียนเยอะนะครับปุ๊บ จนคนสุดท้ายนะครับเราก็กลับมา หมุนกลับมาที่ช่องเดิมนะครับเราใส่วงเล็บปิด นะครับเราก็กด enter นะครับกด enter ปุ๊บ เราจะได้คะแนนรวม นะครับคะแนนรวม ทั้ง pre-test post-test นะครับได้ 25,548 คะแนน จำนวนนักเรียนทั้งหมดนะครับเราดับเบิลคลิกตรงนี้นิดนึง เราเพื่อไม่ต้องรูดหลายครั้งนะครับเรา copy ตรงนี้ นะครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวากดคำว่าคัดลอกนะครับมันก็จะคัดลอกแถวกับ ที่เรารูดมาเมื่อกี้นะครับ แล้วเราก็กด enter ไว้อย่างเก่านะครับกด enter ให้มันคืนอย่างเก่านะครับจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะครับที่เราสอนเราไม่ต้องบวกกันให้มากนะครับ Excel จะเริ่มด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะครับ แล้วพิมพ์คำว่าเขานะครับ C O U นะครับ C O U นะครับพิมพ์คำว่าเขา ปุ๊บแล้วคลิกตรงเขาตรงนี้นะครับ แล้วก็วางที่เราก๊อปไว้ ครับเสร็จแล้วกด enter ปุ๊บ เราจะได้นักเรียนทั้งหมด นะครับ356คน นะครับ356คนก็คือ แบ่งครึ่งกันนะครับ ก่อน pre-test กับ post-test นะครับ2รอบ2รอบนะครับ ถ้า นักเรียนจำนวนนักเรียนจริงๆก็คือหาร2นะครับ ค่าคะแนนเฉลี่ยนะครับค่าคะแนนเฉลี่ย เราใช้เครื่องหมายเท่ากับ นะครับวิธีการคะแนนเฉลี่ยคือเอาคะแนนทั้งหมดหารด้วยจำนวนนักเรียนก็ได้แต่เราไม่คิดอย่างนั้นนะครับเราใช้คำว่า average นะครับ ใช้คะแนนเฉลี่ยตรงนี้นะครับ แล้วก็วาง แล้วก็กด enter นะครับ กด enter วางนี่คือเรากด Ctrl V นะครับ วางถ้าจะ copy ก็ Ctrl C อันนี้ Ctrl V ก็วางแล้วก็กด enter นะครับ เราก็จะได้คะแนนเฉลี่ยนะครับ 71.76 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ เราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับในช่องนี้นะครับ เราต้องการช่องนี้ เราใส่เครื่องหมายเท่ากับปุ๊บนะครับ เครื่องหมายเท่ากับ เสร็จแล้วนะครับ เราเขียน std นะครับ stdp นะครับ แล้วก็วางนะครับ แล้วก็กด enter นะครับ ก็จะได้ 20.24 นะครับ 20.24 ต่อไปนะครับ 2 ช่องนี้นะครับ ที่เหลือนี้เราต้องไปคิดตรงนี้ก่อนครับ หา C score ก่อนนะครับจำสูตรได้ไหมครับ เมื่อวานนี้ให้ไปแล้วนะครับ แต่วันนี้ถ้ายังจำไม่ได้ก็เอาใหม่นะครับ Z นะครับ หรือ C นะครับ C score เท่ากับครับ xi นะครับ คือคะแนนของนักเรียนแต่ละคน ลบด้วย x bar หารด้วย sd นะครับ เมื่อเราจำสูตรได้แล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นจะก่อนทำอะไรต้องทำก่อนนะครับ ใส่เครื่องหมายเท่ากับปุ๊บนะครับคำว่า xi ก็คือคะแนนของนักเรียนแต่ละคนนะครับ อันนี้ pre-test นะครับ ของคะแนนนักเรียนแต่ละคนนะครับ xi ลบนะครับ จากนั้นใส่เครื่องหมายลบนะครับ ลบ x bar x bar ก็คือค่าคะแนนเฉลี่ยคือตรงนี้นะครับ ค่าคะแนนเฉลี่ยนะครับ เราใส่วงเล็บสักนิดนึงก็มีหารนะครับ นะครับ เมื่อใส่วงเล็บแล้วนะครับ เราก็ใส่ slash หารด้วย sd นะครับ sd คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือช่องนี้นะครับ เรามาคลิกที่ช่องนี้นะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ แต่เนื่องจากว่าค่าตรงนี้มันอาจเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ถ้าเราเลื่อน ดังนั้นเราใส่ค่า fix ซะก่อนนะครับ โดยคลิกตรงกลางนะครับ ระหว่างตัวอักษรกับตัวเลขนะครับ คลิกตรงนี้แล้วใส่กด F4 นะครับ กด F4 ปุ๊บเนี่ยเครื่องหมาย dollar sign จะขึ้นมาเพื่อ fix นะครับ แล้วตัวนี้ก็ต้อง fix ด้วยนะครับ K11 เนี่ยนะครับ เราก็กด F4 F4 นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็น dollar sign หรือเราจะพิมพ์ dollar sign ใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วกด Enter ครับ นะครับ เนื่องจากตัวเลขมันยาวมากมันก็เลย ไม่ขึ้นนะครับต้องให้มันยาวๆอย่างนี้ ครับ แล้วเราก็มาคลิกตรงนี้แล้วก็ลากออกมานะครับ ลากไปเรื่อยๆนะครับ ลากจนสุดปื๊ดมันก็ลงมาถึงจนคนสุดท้าย นะครับ คนสุดท้าย นะครับ ผลท้ายเราปล่อยมือปุ๊บนะครับ ตรงนี้ช่องนี้ก็จะกลายเป็นค่านะครับ ก่อนเรียนนะครับค่า C score pretest นะครับ ส่วนเราจะหาค่า C score post test แล้วก็ทำแบบเดียวกันใส่เครื่องหมายเท่ากับปุ๊บนะครับ แล้วใส่วงเล็บนะครับ ใส่วงเล็บ